เอ้า กินหยังนี่
ข้าวจ้า
กินข้าวกับหยัง กินหยัง กับแกงหยังนี่
ไม่รู้ ซื้อมาไม่รู้ว่าแกง
อ๋อ เลย โอ้โห หุงเอง ผู้ใดหุงข้าวให้ อันนี้มีคนจัดข้าวให้ย่าบ่ วุ่น นุ่น นุ่น นุ่นจัดข้าวให้ย่า กินข้าวก่อนกินยา ย่ากินยาหรือยัง ฮะ กินแล้ว
กินแล้ว
อ๋อ เพิ่นดูแลหลานตัวนี้
ตัวนี้ลาบ ลาบหมกนุ่มเนาะ
อ๋อ นี่ครับ
คือกระเพาะมัน
โอ้ นี่ดูแลย่า อันนี้หุงข้าว
คนบ่ทันกิน กินบ่กิน บ่ทันกิน
เรากินด้วยกันก็ได้ พร้อมกันนี่แหละ อันนี้วุ้นนุ่นกินแล้วบ่ โอ้โห โอ้ เป็นคนขาย เป็นแม่ครัวตัวนี่